เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมนักเกมเมอร์นะอยู่เกม F Legend
Go, motherfucker, бля.
นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทำล้อลื่นนะครับ แบบ ไม่ต้องโหลดอะไรเลยอะ GG ไม่ต้องใช้ครับ ถึงเราจะมีก็ตาม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนใช้แบบ GG แล้วกันนะ คือ เราใช้ตัวเกมปกติเลยนะ นี่คือตัวเกมปกติเลย ระดับแรกนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่เครื่องยนต์ก่อนนะ แล้วก็ต้องใช้เครื่อง G นะครับ แล้วก็ แต่งให้เต็มทุกอันทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ใส่เทอร์โบด้วย แล้วก็แต่งเต็มทุกอย่างครับ พอแต่งปุ๊บใช่ไหมแต่งเสร็จแล้วนะครับ เรากดเข้ามา แล้วกดตรงรูปยางอะ แล้วใช้ยางตัวนี้นะ ตัวที่มันฟรีอะเรากด buy ไปเลยก็ซื้อไปเลย มันฟรีเสร็จแล้วเราก็กดเข้ามาแล้วอยากเล่นซื้ออะไรก็ กดเข้าไปนั่นแหละ เดี๋ยวเราผมจะมายกตัวอย่างใน อะไรเดี๋ยว เป็นตัวนี้แล้วกัน พอเข้าแมปมาแล้วใช่ไหมเราก็ ไปขับรถจนกว่ายางจะหมดเลยนะครับ แล้วก็หมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆขับไปนะครับจนกว่ายางมันจะเป็นสีแดงนะแล้วเดี๋ยวผมจะบอกต่อนะครับ ก็เดี๋ยวตัดไปเลยตอนที่ยางมันใกล้จะแดงใกล้จะหมดแล้วก็คือเป็นสีแดงนะครับชนไป เฮ้ยก่อนจะตัดนะครับบอกก่อนวิธีนี้นะครับ ขอบอกเสียงนิดนึง บอกเสียงก่อน วิธีนี้นะครับทำ วิธีนี้ครับทำได้นะแต่ว่า พอมัน ยางหมดแล้วใช่ไหม เราก็อย่าเพิ่งไปซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็อย่าชนนะครับถ้าชนคือรถมันจะหยุดแล้วเราก็ต้องออกเกมแล้วก็ไปซื้อยางมาใส่ใหม่เลยนะครับ ก็ตัดไปเลยครับแล้วก็บอกทำได้ทุกคันนะที่มันมีเครื่องเกียร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ขับจนยางจะหมดแล้วเราห้ามปล่อยคันเร่งเลยนะครับปล่อยได้แต่ว่าอย่าทำให้รถหยุดนะ นั่นนี่ นั่นถ้าอย่างเงี้ยคือจบเลย จบละ หรือว่าถ้ามีเงินอะไรก็ช่วยได้อยู่ ช่วยด้วยอย่าเพิ่ง อย่างนี้ถ้าแบบพอยางหมดแล้วเผลอชนนะก็ให้ออกเกมเลยนะ ให้กลับเป็นห้องปกติให้กลับมาที่หน้านี้เลยอาจจะ แป๊บนึงแก้ก่อน โอเคได้ละ ก็ถ้าแบบเผลอชนนะให้เรากดเข้ามาที่ยางแล้วก็กดซื้อใหม่อีกรอบหนึ่งไปนะแล้วก็ไปทำจนกว่าจะหมดใหม่นะจบเลย เสียเวลาเนี่ย มา ก็เหมือนเดิมครับตัดไปเลย มาตอนนี้ผมว่าตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะ ไม่ต้องถึงแดงหรอก ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่คลิปที่แล้วที่ผมสอน drift ไปมีคนดูเยอะมากเลยนะแล้วก็คนกดไลค์ถึง20เลยครับ มาให้ดูนะพอยางหมดจะเกิดอะไรขึ้นนะ นี่พอยางหมดเราก็จะทำอย่างนี้ได้อะตึ้งตึ้งตึ้ง อย่าหยุดอย่าหยุดขอร้องขี้เกียจทำใหม่ จะทำให้รถหยุดนะอย่าไปชนแรงเนี่ย แล้วก็ข้อเสียของมันก็คือรถจะเบรกไม่ได้นะ นี่แล้วมันก็ทำอย่างนี้ได้ drift ถอยหลังอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่เซียนด้วย คือก็ต้องไปฝึกกันเอาเองนะอันนี้ผมก็ไม่เก่งนะ ปึ๊บ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปที่แล้วที่แบบ คนกดหัวใจตั้งกดใจกดไลค์ตั้ง20นะฮะเยอะมากเลยสำหรับผมนะ ปึ๊บเฮ้ยใจเย็นนั่นดับแล้วไม่ทันละ ก็ต้องทำอย่างเงี้ยแหละครับ หรือว่าถ้าเล่นแบบห้องออนไลน์ถ้าไม่อยากออกก็ให้เพื่อนมาดันหลังให้ก็ได้นะ เนี่ยจบเลยทั้งเนี้ย ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ จะซื้อยางใหม่กัน ให้ใส่ยางเดิมแป๊บ เฮ้ยกดผิดไปหมดแล้ว มาก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับก็ขอจบคลิปไป
We lose ourselves in the spirit of things. We lose our sight when we put our trust in things.